เอ้าในในชวนตัวของน้องมักมักรสชาติแบบไหนชวนตัวแม่นมักรสชาติบะไรตำชมสมหวานหวานแต่วันนี้มันเป็นอะไรก่อนตอนนี้สมสมหวานได้ยอบ่ได้อยู่เออแม่นวาวูยันยังไม่เสร็จน้อพี่น้องเนาะตั้งโมตนก็เอานมหลักกะขนมหลักกะในพักแน่มาตอดตั้งน่องชุกเปิ้ลพี่น้องเนีเอาโดยจักแล็บเบิร์เงาได้ล่ะมีอย่างนี้สิ เอาเปิดเบิ้งหน่มีหลายทวงอยู่ในนะหนาวดิหนาวปอรอมมึงโลวหนึ่งตัวแตงแตงนั่นแล้วผักน้ล้มพี่น้องไงไปปลูกปอผักะน้าลายพัดใช้กับหมูกับหยังก็ได้แซ่บ

นัดกันจะดีกับทีมงานออกมาแต่ละเทื่ยนี่พี่น้องเอ้ลมเก้งพี่น้องเอ้ถ้าเสียงรังกับมาตุนกันกากขอโทษขอภัยได้เลยนะพี่น้องเนื้ออ่าที่ว่าเสียงมันอ่าหลังยัวเงี้ยยัวเงี้ยหรือว่าลมพัดเข่าอุ่นอะไรพี่น้องเอ้เนาะเอาก่อนเดินมาตุนขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเปิดชูขู่ชูค้นพี่น้องเด้อโบว์วายซีอูในและต่างประเทศษเป็นยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเราสูซ่อง อาจาปองแล้วอเราปน้องเนาะตอนเวลาสองน่ so ่งน้องเลยเกปาจาระมืดเนาะี Gosh, like ่น้องเลยเอาเพื่อเป็นการซักาเพื่อเป็นการบดเสียเวลาเนาไ่น้องเนาะทักเกี่ยวบอกพินทงถือบนกันเลยเพื่อเป็นการบเสียเวลาทับนกันะ พี่น้องเนาะไปเพื่อการบริเวณเวลาเดียวเขาไปหาข้างนอกเปิดกอดพี่น้องไงผู้ว่าเห็ดยังอยู่กุ๊กกรุกกลัวอยู่พี่น้องไงเนาะไปกระทำหน่อยค่อยนั่งนี่แหละพี่น้องไงคือเกาเออเห็ดยังอยู่นี่บานนี่ละนะโตกรุกกุกกลัวอยู่พี่น้องไงเออมายังคือต่ำใช่กระซั่มแค่บานนี่โโอ พักเน,นี่นี่ในเรื่องเลยพี่น้องเลยสบายดีบริษัทตัวตัวเกษตรสบายดีวริษันเนาะสบายดียดพักเกษตรยังแหละตำขงตำแทะกระช้ำตรงนี้ด้อบ่โดยเพราะว่ามันอะไรมันหลายเลยมันหะลายพูดโดอ้โหสบายดีเด้อล่ะเด้อโดยชื่อจังไดนี่มู่เจ้าบ่ล่ะโดยอืพักพักกันนัดกินตำหุ่นบ่ ชีมือไพเป็นคนต่ำเนี่ยตลัวนั่นแหละโตัวขัฉะนั้นแล้วชันบานนี่สรุปแล้วน้องชุกหรือน้องเชื่อยังก็สรุปแล้วน้องชุกหรือน้องมุกมุกนะฮะไพเป็นคนต่ำนะต่ำพรว่าต่ำน้ำการต่ำน้ำการต่ำมุ้งมุ้งถ้วยนี่โคกนี่แสดงว่าสองแม่ขัวเพราะว่าอันนั้นมันเหลือดนันเลือกโคกมันหลายเจ็ดขักแทค่นี้ปุ๊บ หากเห็นบปตูนกันเลยปวดสลบพี่น้องไงโอ้ยพวกก็เห็นยวกแต่ในโคกนี่ตำใส่กระซ้ามันนี่เพราะว่าอันนั้นมันมันเลือกโคกสินะน้อยพอดนมันพุ่งลายเกินอ่าสองคนกินนี่งก็ต่ำลายแท้ตำเพื่อบปตูนแมนบ่ตำเพื่อให้บ่แมนบ่ดีเนาะจะ่อกว่าคือชื่อแจ็คเห็นหน้ายางมาว่าตำเพื่อว่าจัน จะทำจะทำเพื่อนแล้วันดีพี่น้องกับพกต้องเบิ้งขึ้นแรงซุ้หัวยู่ไปใจเพชรใช่หรือนั่นมันบุเพชฮะก็ใชแล้วน้่งตาลเลยคืวมันยังไม่ใช่หนึ่ตาใส่โครบประเหรอว่ชิมชิมมึงดูคนที่บัตดตำคนนี้เมนวะ <c oughs> น้องเป็นคนหลอกมึงคุงเออซีมเบิ้งชาวบ้านซีมเลยน,นั่นบัว อันนี้ตำกินกับเขาบ่าบดด้วยจังไดยตำกินเข่าลิ่ตำลิง่งตำกินลิ่งอ๋อตำกินกินกินชมกินเมียงนเ,เนี่ยเนาะถืออยากตำหุ้งวัสสนขาดเนง <c oughs> นะขาดเนียงดิบานนี่ชิมห <c oughs> นิ่งกันแล <c oughs> หละเอ,อาพูดตำม,มันบกกับชิม เอาวในในชวนตัวของน้องมักมักรสชาติแบบไหนชวนตัวเมนมักรสชาติแบบไหนตำสมหวานสมหวานแต่วันนี้มันเป็นอะไรก่อนตอนนี้สมสมหวานหวานได้อยู่บ่ได้อยู่เออแม่นว่าวูยันยันไม่เสียเมนมีหอยมักเรนมีหมักเรนเลยมังมาวหน่อยนึงบ่หมกกอกก็มีอยู่ด้วยน่ะบัวเสบบัวอ่าบัวรสชาติบานนี่ sẵn tàn bò Nó nấm no, tàn sấy lại cầm mắc vàng vàng kia đây <laughs> Bật đi <là>. <laughs> xàm là bật đi nè Cầm <laughs> xìm thưa vô phan là men bớt lẽ Bó ai bật tắc nổi bộ chắc Xẹp Mên bò เพือ่อเพื่อเป็นการโบเสียน้้ำใจมูว,วา่าจักน้อง <แก S 2> เป็นต่ำน้องมุกตำ่ำว่าจันพี่น้องเลยแต่ <c oughs> พักหนาคาเลื่อนเอาขึ้นไมเ่เตรียมพร้อมอนะบ่นเนี้ยักบุกพี่น้องเลยน้องบกเองน้องุกเอง <c oughs> เตรียมไว้แล้วบ่เตรียมไห้บอกน่อยจำได้อยบอ่อนานเห็นเอาโยแสดงว่านานพักนี่มมแม่น้องปุกนี่สิเป็นแมนน่ของน้องนี่ แคกๆบวตูนเราพี่น้องเอมีว้างย่บอนานพักก็ได้อ้้กลนแล้วว่างจังนานนีนว่างอยู่นีบนว่างอย่น้องสิบูกบ่อไอเสี่ยวนาฟักมาให้จำได้ย่บอรอก่อนฮะฝักยังเออแมีลายอย่ทองไหมนน พี่น้องเตักสาคำห้อนท่องว่าฟ่าเ่นเป็นแต่ฟ้านู่บ่ว่าแล้วก็บเชื่อเป็นไหนได้บังไอิเบังเนะเช่บดีนะยังบแช่บซ้ำบานนี่แ่บบช่บุ้งทักพี่น้องเยจกอะไกันบ้าไวบ้ากันแล้วไอ้กันแล้วเนาะบันบเพชรบ่ล่ะบเพชรบ่ ไอ้ก็กินคำไหนน้อยเลยนี question, ่บวงนะอยู่กับส่แว่นตามันก็มองไม่เห็นเห็นสีซีมันเหรอเกิดประเด็นผ่านหรือไม่ผ่านยังยังบอกเติมขึ้นนองว่าได้ไลยก็กิน แบบส้มๆมหวานๆคุแม่นสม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 ๆป็นจางหวานๆใ่ในส่วนตัวของง่ายนะแม่บ่มา่มเลยไม่ต้องอมความบ่มเลยอมอมความเนาะโดยใจเป็นงวยอีกใช่มันบมนวแล้วก็กับน้ำตาลน้ำตาลอ๋ออ่าเป็นงวยน้ำตาลแล้วกับเกลือหน่อยนึงโอ้ปุ้งไม่รอดเอาง่ายๆสามเกลือแล้วได้ยังไง อืออย่าใส่หลายเด้อเป็นนัวพอแล้วใส่น้ำตาลเอาก็ได้ใหส่วนตัวอ้ายนี่นะมันมันมันยังยังบ่นัวปานดบ่บ่อ้ายบ่ตสิใส่ใส่น้ปลาใส่น้พอได๋อือแล้วแต่น้องกินไดบานี่ซอ้ายนี่บ่ปานด็วอ้ายบอกเแท้ใส่ซ อชยางาง a u แทรกอะไรตกสตดนี่าาด,ด้วยพี่นอ้องไงสาวงามประจำม้วนตมมัมุ่งมอเลือโคอืมเลยใช้กระซา้นบานเลคือว่ากะละมังพี่น้องไยใส่กะละมังเอาะะเพราะวัามันใสได้ยนะน้อยเขากับกระซั้นหุ่งแห้งอย่นีกระซ้ามจุดปิ้นทิ อาบยานบลาขึ้นั่งอยู่ตรงนี้คือลมแห้งครับเย่ยานยุ่สยกินสมผัดเพื่อนหยุดหยุดหยุดยังไงพจะยึเละกิเถอเออเจ้เนาะพอแล้วนั่นก็ได้ิบางรูปอะนี่ยน่นใจน้องมักนะ Hùng 3 lần thế là bò à, là Xin bánh bản Cái gì mà tưởng chạy luôn à, Cả tắc Xem Xem bò bản Nghe bò พอ่อเได้อยู่พ,อพอ่พอเไดายพ่อเได้อยู่ยยมีแต่น้องปุ๋งเบ็ดเนาะแซ่บ <c oughs> <c oughs> หน่อยแซ่บลายอยู่น้องเนี่น่องนะเป็นคนปุ๋งนะ่ะเอ้อเอากินนอดจาบไปนี่เพื่อเป็นการบมดเสียเวลาเดี๋ยวมันสิค่ายเครื่องพี่น้องเนาะแต่ปุ๋งแล้วมันต้องกินนะไ,ได้แต่ไปปะไว้นี่มันสีบอแซ่บกินไ,ไ,อ,ไอ้ไรเผาอายเลยอายกล้องว้ายอายมันนากล้องมีอะไรจะกินบ่แม่มาละ กินรถไรเอารถไรเอาเอาเดี๋ยวให้ทั้งน้องเพิ่นกินก่อนได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวสิอ่าทั้งมาตุนเชียวนีพักมาให้ทั้งน้องชุกเพิ่นก่อนเพราะว่าได้นัดได้ว่ากับน้องเพิ่นแล้วว่าสิซื้อในพักมาให้น้องเพิ่นครูว่าซั่นก็มีหลายอย่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ให้ทั้งน้องเพิ่นพากันกินกันก่อนแต่ว่าน้องมุกเพิ่นอายว่าซั่นบ่กล้าบ่อือเรากินซะเด้อล่ะเด้ออ่ากินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดคําใหญ่ๆให้อายเบิ่งดูจักบัดน้องชุกนี่นะ พันชอกกินเพชรบบได้เป็นกระเพาะบ่โดยน้องกระเพาะน้องมักขึ้นกระเพาะมักขึ้นเอากินของรองบบได้ได้ใช่ินหน่อยเนีอยคาราอุยเนี่ยมันเนี่ยมันถับครัวจะได้พี่น้องเงยเนาะเอากินก้อนกินก้อนเดี๋ยวให้ไปในพังใหม่ก่อนเด้อะโดยพี่น้องเงยป้าพื้นนักขั้แท้นนามาเตเซนี่แบกเอายุตธปลาเจ้านะไปแบกโดยเฮ้ยแม่นบอ ปะโตรถไทยยังเป็นร้องพี่นเนี่นี่เอากลคักนี่นนยร้อ<ห>พี่น้องเลยเอาเอากินก้อนกินก้อนพี่น้องเลยไปพี่น้องไอ้ตั๊ดมีวันนี้เนาะอยู่ในชวนได้แบบนี้ได้พี่น้องเด้อฮะเออมันแก่ปัสสดวะได้เนี่เนาะเผาได้พี่น้องเลยหมดแมงกินมันจะเปลี่ยนใหม่เท่านั้นแล้วฝุ่ใหม,ม,ม่ครับ วางอยู่่เนาะมาวันนี้พี่น้องไยพักอ้โฟเนตพักอย่งกอนนั่นะพักพักมนี่นะเงดแต่นี่มันง่่สิบีบ่่ะพักพักกันนี่ใบเล่นน้อยพี่น้องไยอิ่มแล้วยินตามนัหงนะอิ่วจะมดซ้เมหนึ่ง <S 2> <S 2> ปากแรงจ่อยให้บาบนทนี <S <S ่เพชรใช้นานได้สิบป,ปูกน่ะนึ่นะ น่องชิอนตัวนี้ออกบ่อ๋อ,อนี่แหละพี่น้องเอยมันเถ่ามันเถ่ามันแก่แล้วก็เปลี่ยนใหม่เท่า,านั้นแะล้วบาทเนาะคักเน,นี่ยนี่น้องสิปลูกเองอเลบาบันดนันนั่นเป็นเถ่าเลยไม่มันนี้ต้นเถ่าม,มันเถ่าอ่ะบงหนึ่งหนึ่งงามเนาะงบังหนึ่งเนาะเวลาคือบัวเปีคายน้ำบมดละเวลามันลายกันัพักกำลังงามอเอาเอาไปีคายน้ำก็ได้ วี Ooh, ่เราไปขายพอน้องไปอันนั้นไป็นรับจ้างตลอดนี่อ๋อไป็นรับจ้างยังเป็นรับจ้างทางป่าเหรอทางป่าโดยเป็นรับจ้างทางป่าไอ้ไอ้พอมีเวลาสิไปขายผักพอขายผักมีแต่ไปขายตลาดเศร้าช่วงเช้าโดยอยู่เซปโอลน่เนาะโดยอ่าอลยมินี่กับบริสไปโดยมินี่หันจีนจีนว่าเขาจะว่าว่าเบาอาคนตอนมินี่ขาพักเลยปเป็นว่าคน โดยมือไรเสียเิ่นไปมือมือหัวนี่แหละเบิร์นฉันามาเอาเสือไประบบบอกเอาระบบไปคนมาฮับมาอยู่บ้านนี้โดยมาฮับมาส่งโพี่น้องไงเอาเชิเนาะพี่น้องเนาะตั้งมาตุนก็เอานมหลักกะขนมหลักกะในพักเนี่ยมาตอดตั้งน้องชุกเพิ่นพี่น้องไงเอาโดยจักแล็บเบิ่งเอาเลยล่ะมีอย่างนี้เสี เอาเ,เปิดเบิ้องนล้นมีหลายทงยู่อยู่ในนะหน,ะหนาวดิหนาวบาวอรอ,อมึมโนดวหนึ่งตัวแหน,น่งตันแล้วพักน้ล้มพี่น้องไงผมเคยปลูปกบอ,าาอพักะน้าลายพัดใส่ใกับบมูกับาบยังก็ได้แบ่บ กำ,ก,ก,กำลังอยากไรเลยอันนี้กำลังอยากไรมักเล่นนีนนอขวไดไฟไทยพุทนธนบาทมันเกลือเทศวันพี่น้องเไยมักเล่นซวบ้านเนอ้อง <laughs> โดยเอามวแต่หาบังปลูกนั่นแหละอนั่นกับมักทั่วลองสีหาหาบนปูขอโน่นได้อัไน้ได้อยากได้ในมาทาน<ม>ลองเพาะเอาเพาะละกันนั่นละกันปลูกป้านนี่เนาะโดย,โดยมีมักแปดงมักทั่วฟักกหนา้าใน้มักเล่นพี่น้องเไย ขนมนมเนาะมาตอนทั้งน้องเพิ่นน้องเจ้าแป้งได้นอนบ่พ่อน้อยโดยนอนเออก้าว่พ่ออยู่บ่นี่ยสองนานได้ไหมบ่บ่พอบ่พอบ่มีอันนันนนนานเลยสามธงสี่ธงเขานรียกสามธีธงอ่าเมื่อกี้พักอย่างกาะมีแต่ว่าเจ้าจ่าเอานานนึงเนาะจ่าเอานานนึงแล้วกันพอมันแตกมาเจ้ากับออกมาบ่ง มาบงเห็ดนังห้างเอาแล้วมันต้นมันแต่สีใไปนอเยาบงไั้มาไอ้าบงไอ้มาเมานาวสีใยพมันแต่ว่าเฮาแยกกันออกนีมันมันสีใยมันสียงามเนาะปักุูมิใจอ้าเยแมนพมันนึ่งมามันกระที่กันได้พอปักมันบร่ได้ขยายเดีว่าบ่ได้แยกมันออกไปนอนเลยเลยจสีแล้วโอ้คิดเลยมพัก อืมแมนคือบบขั่นแน่สง่ไออโอ้ยสมพักนี่คักเนี่ยนี่ขั่นสมพักเบือนเมื่ออื่นนีหันหนาวแห้งหนาวแห้งอาบอยู่บ้านหนาวนี่ยมาชงเอ้ยไาสชีบารหนาวบาบหนาวพ้สิบไปนอนหลับมาชงทำนาหนาวเนี่ยนี่มาชงแี่บ่คุ้มือเลยบกแมนเคยอาบน้ำในเซานะตอนนี้ก็อาบตอนเช้าก็อาบ เอาบทั้งเลกตอนเที่ยงบ้าออาบาวล็กเดอากาศเย็นๆเนี่ยนี่อาบยุ่งใจน้ำเซออาบน้ำยุ่งง้นออาบน้ำห้วอาบน้ำเซอห้องน้ำอย่างนี้น้อมจางวุ่นเนาะพอสบสบอเธอก็อาบน้ำมูอาบน้ำเซออาบน้ำอาบน้ำมูลงไปหลายคนจังวัวน์คุณบอนบไปกับบอสบอนไปกับสามุก มาตตวจุกลาวันนี่เมนนี่จมุกลาวันเนมียว่าถาคนเนดเน็กมีน้องชื่อก็ยังมีคือกัน,น,นอนยู่นอบบานนี้พี<ด>น่นอ้องเลยเลยยตันี่ก็เป็นอา,านยังก็สานานนนี่ต้นอนนนต้เพชรตันนี้ก็สีเทาเลยพี่น้องเ้งพวกกินน้ำบโโ่ท่านเชว่อเ่ายเนาะกินน้ำบ่ท่านเลย สันมีแต่ว่าให้ทั้งน้องเพคนจัดการไอ้ชื่อมาผักเด้อชื่อให้ตามสัญญาได้บาทเนี่มาบรรณาวังว่าเจ็แตกเบี้ยแตกแดงแตกนอเด้อ้ขับรถโบแม็นหรอมาดูว่าเห็นพักนี่โบได้เน้นเนาะให้นะโอเคเนาะแม่นว่าเอ้าคนพี่น้องเพคนเบิังอยู่ได้เนี่ยเก็บน้อยรับรองรถ นี่คร er ับพี่น้องเพิ่นคอมมินเนาบอกอย่าลืมพักขนาสาวซุกเด้อว่าจันพี่น้องเไยก็พูดดีตั้งมุตุนกันเชื้อไหมน้องเพิ่นพูดดีพี่น้องเไยเนาะป๊าดดูดูอันน้องอยากระตื้นบ่นนอนดีบ่นอ่ะไปไปไปบ่นไปบ่นไงพี่น้องเไยคักพื้นเราเนาะเผาท่านเนี่ยเนาะเอาไปดังเอาเอาเอาไปหลังไว้จูดหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเอาสบายดีเด้อ

อยู่ดีมีแห้งเนาะอยู่แล่หาข้าสุขภาพน้ำพี่น้องไงอากาศมันแปรีวป่วนจริงจีหล่ะเกิดจากฮ้อนกระฮ้อนเกิดจากหนาวกันหนาวบ่กเดือนชามนีดนักคนนี้ตอนประมันอย <c oughs> ู <c oughs> <c oughs> mar, ่แล้วพี่น้องเไงความหนาวนี่ก็ได้ยังดีตรงที่ว่ามีห้องน้ำเนาะมีที่ว่ามีอะไรมีแดดมีแดดน้ำแต่ว่าบดน้ำหนึ่งแบบหมูมีแสงอาทิตย์หรือว่าแสงแดดช่องนี้เพราะงี้เนาะอ่าสิลำบากอีูแล้วพี่น้องเไงไปไปเนาะ เดี๋ยววาโตจบขิดลงไปเพียงจำนี้ก่อนน้อพี่น้องเนาะพ่อกันน้องพี่น้องโดยคำ่านี่ยำยำบูแปบลงน่ำนี่บมดช่องแทะนี่นาวหนาวแฟ๊ปู้ไว้ก่อนเด้อมงเลยเ้าทะยรตไอาบน้ยอาบเยอเ่นานี่ก็ได้เนาะว่าำคนี่ยันแล้วนี่อาบอาบคู่มือแต่แบบ่ได้อาบ Ờ, đi ăn riêng chứ sao lạnh nó sao nó, sao, phi non nghề mua ẩm rồi, đây đấy, là <laughs> đâm bữa đây, là đâm, men vào, rồi sao ngâm một chấm mua bản chấm phi giọt nước hú muôn nó là nó, ăn bài đi đây là đó, rồi bài đi phi non nghề, chào chào non các chấm phi non nghề, pa nhìn đâu ra đây, nó, pa เนาะเนาะแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอไยทั้งบรต้นกัเอาในพักไงทั้งน้องชุกเป็นแล้วพี่น้องเอไงอันนี้ให้เป็นปลูกเป็นฟางก่อนเนาะอ่กับทำตามสัญญาแล้วพี่น้องเอไยในพักในหย่าตอนเราฝากเพป็นแต่ก็มีโย่เนาะทั้งบรต้นกับจะได้อ่าไปให้ทั้งน้องไงเพป็นให้เพป็นทางน้ำทางในแล้วก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปถ้จังได้กัอ่ารอเบิ่งรอชมคลิปตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะบูว่าเพป็นสีแดาวจังบู๊งเด้ทั้งเงินช่างเพป็น จอหน้าให้น้องแฮหรือว่าสาวผู้ไทยเพิ่นน้องพี่น้องเนาะจังใดก็ดีใจน้องแล้วลายพี่น้องเลยเนาะรอบังกรพี่น้องเลยเอับจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งชูขู่ชูคนได้พี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับซุบคลิปจนจบเราบระกับโฆษณาขอบคุณขอบคุณุในรายได้พี่น้องเออาะจังใดก็พาพี่ฝั่งน้องเป็นก้าวใจให้ได้พอพี่น้องเด้อ เนาะราเบร์รอชมน้ำกันพี่น้องเลยผู้ว่าเิ็ดเช็ดขึ้นตะมุ่งกันนี่เนาะสำหรับคลิปน,นี้ไปก่อนพี่น้องเลยสบายดีนะพี่น้องเด้อบายบายพี่น้องเลย